สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนคำสั่งในโปรแกรม Scratch เพื่อให้ตัวละครทำตามคำสั่งดังต่อไปนี้นะคะ คือจะต้องให้ตัวละครแมวนับตัวเลขจาก สิบ นะคะ ถึง ศูนย์ โดยลดลงทีละหนึ่งนั่นเอง สอง ตัวละครจะพูดค่าที่นับในขณะนั้นครั้งละ หนึ่ง วินาที หมายความว่านับพอพูดว่า สิบ เก้า แปด เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเวลาตัวเลขละ หนึ่ง วิ หนึ่ง วินาทีแบบนี้นะคะ สาม หลังจากพูดว่า ศูนย์ ให้ตัวละครพูดว่าหมดเวลา จากนั้นมีเสียงเมี้ยวและหยุดการทำงานค่ะ ทีนี้นะทำยังไงนั้นเด็กๆทุกคนนะคะ ก็เข้าสู่เจ้าโปรแกรม Scratch กันได้เลยนะคะทุกคน ทุกคนก็มาที่ Scratch เลยค่ะ เมื่อมาที่ Scratch แล้วนะคะ เราก็จะเห็นนะคะตัวละครแมวนะคะที่อยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเราจะเขียนคำสั่งให้กับตัวละครแมวตัวนี้นะคะ โดยที่บล็อกคำสั่งแรกที่ทุกคนจะต้องไปเอามาจะอยู่ที่ Event นะคะ ที่ KruFern เคยบอกไว้เสมอเลยนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องไปนำบล็อกเอาธงเขียวมาก่อน เพื่อที่เวลาเราคลิกธงเขียวนะคะ จะให้เขาทำตามคำสั่งที่เราเขียนไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเขียนคำสั่งที่ตัวละครแมวนะ เราต้องคลิกตัวละครแมวเนี้ยจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะ ตรง sprite หนึ่งนะคะ เราก็มาเขียนโค้ดนะคะ โดยที่เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่อยู่ที่โค้ดนะคะ ถึงจะมีแถบให้เราเขียนคำสั่งแบบนี้เนาะ เราเริ่มจากธงเขียวก่อนเลย ต่อไปนะคะทุกคนให้มาเซตนะคะ เราจะมาสร้างบล็อกคำสั่งที่ variable ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราจะมาสร้างบล็อกเขาเด็กๆคลิกนะคะ แล้วเลือกคำสั่งว่า make a variable นะคะ อ่ะแล้วก็คลิกค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าเขาค่ะ C O U N T เขาที่แปลว่านับ แล้วกดโอเคนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้ make a variable ที่เป็นคำว่าเขาก็จะมีบล็อกคำว่าเขาขึ้นมาตรงนี้แล้วเนาะ เด็กๆจะเห็นคำว่าเขาเพิ่มเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆก็จะมีนี่เขาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะ ทีนี้นะในลำดับต่อไปนะคะทุกคน ต่อไปเราจะมาลากบล็อกนี้นะคะ set count true ตรงนี้นะคะ set count true หลังจากที่เราสร้างบล็อกเขาขึ้นมาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเขาอยู่แล้วนะ เราจะให้ตั้งค่าการนับเป็นสิบนะคะทุกคน ตั้งค่าการนับเป็นสิบค่ะ เพราะว่าเราจะเริ่มนับจากสิบเนาะ เราตั้งค่าการนับเป็นสิบเลยนะคะ เมื่อทุกคนตั้งค่าการนับเป็นสิบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพราะเราจะเริ่มนับจากสิบเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้บล็อกนี้ค่ะ Change count ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะให้เขานะคะ เปลี่ยนนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนการนับทีละลบหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเลขเป็นลบหนึ่งค่ะ เปลี่ยนตัวเลขเป็นลบหนึ่งค่ะทุกคน อ่า เปลี่ยนตัวเลขเป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็บล็อกต่อไปนะคะ บล็อกต่อไปนะ ก็จะไปนำบล็อก say ค่ะ เพราะเราบอกว่าให้เขาพูดด้วยใช่ไหม เราจะให้เขาพูดนะคะบล็อก say นะคะ สักครู่นะบล็อก say อยู่ที่กลุ่มบล็อก look นะคะ ตรงนี้ อ่า เราจะให้เขา say say อะไรล่ะ นี่ say ตรงนี้นะคะ say ที่เป็น say hello for two second ตรงนี้นะคะบล็อกนี้มีความหมายว่าก็คือให้เขาพูดว่า hello เป็นเวลาสองวินาที แต่เราไม่ใช้แบบนั้น เราจะให้เขา say เป็นจำนวนนับของเราอะที่เราเขานับแต่ละจำนวนอะสิบเก้าแปดเจ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆ เราก็จะต้องไปเอากลุ่มบล็อกนะ อยู่ที่อยู่ในกลุ่ม variable ตรงนี้นะคะ ที่เป็นบล็อกเขาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ มาใส่แทน hello ตรงนี้ค่ะ ให้เขาพูดจำนวนนับของเราเป็นเวลากี่วินาทีตามคำสั่งที่ KruFern ให้เมื่อสักครู่นี้ คือเป็นเวลาหนึ่งวินาทีเนาะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ จะต้องมีเงื่อนไขแล้วว่า ถ้าเกิดเขานับไปถึงศูนย์ปุ๊บ เขาจะต้องพูดว่าหมดเวลา แล้วก็ต้องเล่นเสียงเหมียวด้วย แล้วเป็นอันจบการทำงาน ทีนี้จะเริ่มเป็นเงื่อนไขแล้วค่ะ เราก็ไปที่บล็อกกลุ่มบล็อก if นะ if จะอยู่ที่ control นะคะ control ควบคุมตรงนี้นะคะ แล้วก็หาบล็อก if นี้ค่ะ if อ่ะ ทีนี้ if อะไรล่ะ if นะคะเขาทีนี้เราจะให้เขาใส่เงื่อนไขว่าถ้าเขานับถึงศูนย์แล้วจะให้เขาทำอะไรบ้าง ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปนะคะ if ก็คือเรามาดูตรงกลุ่มบล็อก operator สีเขียวๆตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยววงให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ให้ทุกคนนะคะ กลุ่มบล็อกบล็อกตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะมาเขียนคำสั่งว่าถ้านับเท่ากับศูนย์นะ เราก็มาหากลุ่มบล็อกที่เป็นเท่ากับเนี่ยค่ะ เราเอามาใส่ตรงนี้ ตรงนี้จะใส่อะไรคะ ใส่บล็อกอะไรตรงช่องว่างๆตรงนี้ ใครรู้บ้าง ก็ต้องไปเอาบล็อกเขามาเหมือนเดิมที่อยู่ใน variable นะคะ แล้วก็ลากมาใส่ก็คือเป็นเงื่อนไขว่าถ้านับเท่ากับต้องเท่ากับศูนย์ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ เพราะเงื่อนไขของเราคือถ้านับเท่ากับศูนย์จะให้เขาพูดว่าหมดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปเอาบล็อกที่อยู่ในกลุ่ม look นะคะ ที่เป็นบล็อก say ให้เขาพูดว่าหมดเวลาเปลี่ยนจาก hello เป็นหมดเวลาค่ะ ให้เขาพูดว่าหมดเวลา อ่ะ say ว่าหมดเวลาเนาะ พอหมดเวลาแล้วทำอะไรอีกคะ ก็ให้เขานะคะร้องเสียงเหมียว เสียงก็จะอยู่ที่ซาวตรงนี้เนาะ ก็มาที่ซาวค่ะ แล้วก็ให้ play sound เหมียวจนจบเลยนะคะ เล่นเสียงเหมียวจนจบเลย หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้นนะคะ ก็ stop all นะคะ stop all นะคะ หยุดทั้งหมดเลยนะคะอ่าปุ่ม stop นะคะ จะอยู่ที่เดี๋ยวหาชี้ให้ดูนะคะ จะอยู่ที่ control อีกเช่นเคยนะคะ control ไปเอา stop all มาต่อตรงนี้ค่ะ แต่อ่ะพอเราเขียนเสร็จแบบนี้แล้วนะ เราลองกดธงเขียวดูซิว่าเป็นไปตามนั้นไหมคือนับ สิบ ถึง ศูนย์ พอถึง ศูนย์ พูดว่าหมดเวลา หลังจากนั้นร้องเสียงเหมียวแล้วก็หยุดการทำงานเรามาดูนะคะ เอทำไมเขานับถึงแค่เก้าเองอะค่ะทุกคน เห็นไหมเขานับถึงแค่เก้าเมื่อกี้ เพราะอะไรคะ เพราะตอนนี้เนี่ยในบล็อกคำสั่งเนี้ยนะคะเด็กๆดูนะบล็อกคำสั่งนี้นะคะ บอกว่าอ่ะเซตจำนวนนับเท่ากับสิบก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะให้เปลี่ยนนะคะ การนับทีละลบหนึ่งอ่ะเขาก็เลยลบเป็นเก้าเนาะแล้วก็ให้พูดจำนวนนับนั้นเป็นเวลาหนึ่งวิอ่ะเขาก็นับเก้า เก้าแล้วหนึ่งวิแล้วก็หายไปจำนวนที่เขานับเมื่อกี้ก็หายไปใช่ไหมคะถ้านับเท่ากับศูนย์ปุ๊บให้พูดว่าหมดเวลา แล้วก็เล่นเสียงเหมียวจนจบแล้วก็หยุดการทำงานอ่ะแต่ว่าทีเนี้ยเขาไม่เล่นไม่พูดว่าหมดเวลาแล้วไม่เล่นเสียงเหมียวเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ายังนับไม่ถึงศูนย์เลย เขาก็จะต้องทำการนะคะ เนี่ยทำแบบเนี้ยบล็อกเนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนก็คืออ่ะพอเริ่มจากสิบก็นับทีละลบหนึ่งลบหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็พูดนับเป็นเวลาหนึ่งวิอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ คือเป็นการทำซ้ำจนกว่าจะถึงศูนย์แล้วเขาถึงจะพูดว่าหมดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องไปนำบล็อกนี้มาใส่ค่ะ forever คือการทำซ้ำค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปลากบล็อก forever นะคะ forever ที่จะอยู่ที่ปุ่ม control เช่นกันนะ อยู่ที่ control นะ นี่เลย forever แปลว่าวนซ้ำตลอด ลากบล็อกนี้มาก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะให้เขาทำวนซ้ำตลอดนะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่บล็อกนี้เลย พอเซตค่าเท่ากับสิบแล้วนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่บล็อกนี้ลากทั้งชุดนี้มาใส่เลยค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ forever ก็คือให้วนซ้ำการลบทีละหนึ่งก็ต้องลบทีละหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แล้วก็แสดงจำนวนนับเป็นเวลาหนึ่งวินาที เมื่อแล้วก็เนี่ยถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขนะคะ อันนี้จะมี if มาคุมอีกรอบหนึ่ง ถ้านับถึงศูนย์เมื่อไหร่ ให้พูดว่าหมดเวลาแล้วร้องเสียงเหมียวแล้วเป็นอันจบการทำงานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาคิดธงเขียวกันนะ อ่ะคลิกธงเขียวนะคะเก้าแปดเจ็ดหกเห็นไหมคะนับถอยหลังเลยห้าสี่สามสองหนึ่งและศูนย์ หมดเวลาและร้องเหมียวเห็นไหมคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเป็นการเขียนคำสั่งให้ตัวละครแมวนับเลขถอยหลังตามเงื่อนไขที่ครูให้เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็ลองทำดูนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ